สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับเฮาช่องน้องปลา Channel ค่ะ ไปหากับข้าวแลงกันค่ะไป ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งค่ะ เบิ่งกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังนั่น
ก้นจิหรีดก้นจิหรีด
กนจิหรีด โอ้ยพี่น้องจ๋าพามากลจิหรีดเอ้ ได้ได้จักตัวล่ะ
เด้
<laughs> ได้สองตัวพี่น้อง กนจิหรีดบ่เห็นบ่หรือหรือได้ไปแล้ว
บ่มีล่ะ
บ่มีละ
มีตัวเดียว
อืม หูน่ะมันอ้า
หูนี่อ้าแล้วนี่
เออ
มีขี้เข็บแล้วคือ
ขี้เข็บเขาไปกินจิหรีด นี่หูนี่ได้อยู่
นี่ อืม อีกขวยหนึ่ง
โอ้ยควายหลายเนาะ
อืม
ควายมันเป็นจั่งซี้บ่
อืมอืม นี่
อ๋อ
นี่เด้หูมัน เห็นบ่
พี่น้องเห็นหูบ่
อืม
เออ
มีแยกซ้ายขวา เห็นบ่
ส่วนมากมันสิ มันสิไปทางรูเลิกพู้นล่ะเนาะ
นี่ แม่น อืม เห็นบ่
อืม
เอ๊ะถ้าเบิ่งโตมัน
อืม
ตอนใกล้ฮอดโตมันแล้วกัน
อ่าพี่น้องจ๋าเลิกเติบด้วยนะ
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง
เห็นบ่ โอ้ยบ่เห็นดอก <laughs> มืดตื้อ
นี่
อ่า
อ่าพี่น้องไป
บ้านทางยโสเพิ่นเอิ้นจิหรีด แต่บ้านทางอุทุมพรเอิ้นจิโป่มพี่น้อง หลายคนอาจจะเอิ้นบ่คือกัน
ไปคุยไหม
ไปคุยไหมค่ะพี่น้อง หลายอยู่พี่พี่ พี่ นี่ไปหนึ่ง <laughs> มันอยู่ในคันแทนา มันบ่ทันได้ลง ตรง ไปซ้าย ไปเลาะไปเลาะโอ้ย ยายมาละ ผู้ซอยกล
ซับซ้ายซับขวาแล้วก็เจาะเจาะเจาะลงไป
มันเลิกมันเลิก
ขุดยามแลงมันเลิก
ว่าหันก็บ่เลิกเด้ มาเบิ่งเนาะ
เออ พูดบ่ไกลนึงกว่าสิฮอด
อ่ะ
ขุดยามแลงมันเลิกบ่
เอามันเคยเจอ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว เออเออ
หนึ่ง เอ้ย
มันดีด เจ็บว่ะ เอาไหม นี่
เชง
หักหักในที่ขาโดดมันน่ะมันสั่นมันสิดีดออกโอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ยบ่ไหวเลย
พี่น้องมึง ได้สามตัว สี่ตัว กลางคืนคอยมาโกะคอยมาสาบเอาเนาะค่ะมันห้องเนาะ
ต้องต้องหัก หักขาดีดมันออก
ตืมใส่กัน เฮ้อ
ขำมาพระจันทร์
อาจารย์แล้ว
จักสิพากันมาขุดเฮ็ดหยัง
ถ้าถ้ามันห้องดีวะ
อื่นบ่ล้มมื้อนี้
ตัวถึก อันนี้ตัวแม่พี่น้องนี่เรียบๆนี่ เฮ้ยจะอ๋อนี่ อัน อันนี้ตัวถึกนี่ อันนี้ตัวแม่นี่ นั่นถึงเนาะ นั่นน่ะตังเนาะ
บ่กกกระเด้า
พี่น้อง ตัวแม่จ้ะพี่น้อง โอ้ เลิกเติบด้วยค่ะ โอ้ ถมถมถม เอาเขาบ่ได้ทางแต่แหละ
นี่
อ้าวพี่น้องจ้า
เห็นบ่
เออวันนี้ตื่นตื่นเห็นบ่ เอ้ยล่ะ
<laughs> มามา
เออนั่นเด้นั่นเด้เห็นด่างมันบ่
เบิ่งเบิ่ง เออ นี
จิโปม
่
จิหลีดใหญ่ ว้าว
มันหมานพี่น้อง
มันมัน โอ้ยายจออยู่ข้างข้าง
อืมต่อบ่จอนต่อคือแม่เสียแม่ไปบ่รอดดอก
เกี่ยวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง เกี่ยวเรียบร้อย
อืม
รถเกี่ยว
อืมอืม ทางมุม
อันนี้บ่มีข้าวมีแต่หญ้ากับต้นสโหน่
ตรงมุมใด
มุมแหลมมุมแหลมทางพี่ล่ะ
บ่ได้กิน หญ้าหลายโพด
ใกล้สิถึงแล้วบ่จัก ถึงยัง
อืม สับไปสับแล้วมั้ง
บ่ทันสับดอก
สับแล้ว นี่มันเป็นหยังอยู่นี่
<coughs> ยายตาบ่ดี
อืม
โอ้
โอ้ย
ย
มีหูหนึ่ง มันอยู่อยู่
อืม
อ่า
อืม
ตัวแม่
แม่แฮ่งเร็วเด้
เอาเพิ่นฮอดแล้ว
ก็ไปฝัน เอาคือตื่นแท้หูนี่
มันขวดบ่ทันใกล้
เออ
ไหนมันตัวหน่อยมันคือควัดตื่น
ตัวแม่มัน
นี่
เออตัวเถิก
ตัวเธอเขาจะ
ตัวเถิก
เธอจนมันสิออกจานละ
หูตื่นตื่นหนึ่งใกล้กำลังจะออกจัน มันขานคุด
มีเด็กไว้หนึ่งต่อ มันมันมีหูบ่นี่แต่มันมีหูแสดงว่าสิเก็บเขาละ อืม
เนี่ยไปขี้เยี่ยม
เอ้ยตัดหูหู
เห็นหูแล้ว
หูเปิดแม่นบ่
นี่นี่นี่
ไปหาควายต่อพี่น้อง
นี่
อู้ควายหลายอยู่ด้วยนี่ อันนี้แม่นบ่นี่ยาย
ฮะ
นี่นี่ควายนี่แม่นบ่ แม่นบ่
บ่
บ่แม่นบ่
เออไปสิกันเด้อ
ติว เฮ้ย
ว่านี่ก็พอ
เบิ่งล่ะหาหาเบิ่งล่ะพี่น้อง เออ นี่เด้ นี่เด้ขวยมันนี่เด้นี่เด้ นี่เด้ นี่พี่น้องนี่ขวยมันเห็นว่าเป็นหูๆแบบนี้เลย นี่ โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง มันมันมัน
โอ้โหก็แรงเลย
ลุ่นลุ่นจ้าลุ่นจ้าจะเถิกตัวแม่ตัวนี้
มันฮอด
เอามันคือมีหมดดำ มันสิมีโตบ่ล่ะหือ
อืมหมดดับเกยทั้งเชิงต่างหาก
มา
มันกูโล
อืม
ว่าจะหวนควายหมดดำ หืมหืม
เดี๋ยวเบิ่งคนน่ะ
อะไรลูก
ดินดาวดาวอย่ากินนมนอนอย่ากินนมนอนน่านว่าแล้ว
โอ้ นั่นแอวแล้วเว้ย เล็กหน่อยแอวแล้วเว้ย
แอบก็ผ่านไปกินนมนอน
เออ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 จ้ะจ้ะ
มันบ่ฮู้อยู่ล่ะ
นี่ไงนมนมนมแม่เอานมมาอยู่
กินนมไหมลูก
มามามาเดี๋ยวแม่เอานมให้กิน
อ๋อยังสิล่ะ
อืม
หนูก็มาหาขุดจิโป่มเหมือนกัน
โอ้ยอีหลาง่วงนอน
โอ้โห น้อยหนึ่งก็เดี๋ยว